อ่ะสบายดี
สบายดี
ค่ะอาเจริตกับเจตะนะคะ วันนี้นะคะ ก็ออกไปข้างนอกน้อยหนึ่งนะคะ ออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ
อืม
meeting ประชุมนิดหนึ่งนะคะ ตอนช่วงบ่ายบ่ายวันนี้นะคะ อากาศวันนี้ก็ โอ๊ยเขาบอกก็มืดมืดฟ้ามัวดินอยู่เนาะ ก็เลยออกจะมาซุบซิบเม้าท์มอยเฉยๆไม่มีอะไรหรอกค่ะก็ว่างๆรถติด รถติดอะไรก็ว่าไปเนาะสาวตาเนาะ
เออ เออรถติดแฮงมื้อนี้นำไปมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์มื้อเริ่มต้นเข้าเวียเข้างานเข้าการเนาะอาจจะรถติดเบิ่งเดินรถนะอู้หลายแท้หลายว่า
เออ นั่นน่ะสินะโอ้ยตายแล้วนะคะ หน้าก็สดเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็หน้าเด้งนะคะกระเทยก็หน้าสดค่ะ โอ้ยไม่หรอกเพิ่งตื่นไง
มื้อนี้เขาสิไปใส่เจ
เออ วันนี้จะไปทำธุระอยู่แถว
ไปใส่ เออ
อะไรที่ไนโม
แม่นแล้ว
อะไรประนัดน้องเอาไว้ประมาณนั้นแหละคุยงานน้อยหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เลยเอามาเม้าท์มอยนิดนึง แต่ว่าเม้าท์มอยแล้วก็เห็นคนเขาแบบทำเพจออนไลน์เนาะเอาออกเพจออนไลน์นู่นนี่นั่นเนี่ยเจ๊ว่ามันก็ดีนะแบบว่า
เออ แม่น
ยามว่างก็หารายได้นะ แต่ว่า
โอ้เสียงเจใคร
ยังไงก็แล้วแต่นะ คนทำนะคะ ก็อันนี้ก็ความคิดเจ๊เนาะว่าทำก็ทำไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวก็มีคนติดตามเองเหมือนเจ๊กับเจตะนี่แหละก็ ทำไม่เป็นหรอกก็หาทำ
มี มีบ่มีก็เฮ็ดไปโลดปะไว้ให้เขาเบิ่งคลายเครียด
เออ เออ แมนกล้องวิดีโออะไรก็ไม่มีก็ใช้มือถือนะคะ ก็เลิศอยู่นะมือถือก็สมัยนี้มันก็เหมือนกล้องอะเนาะ
เออ อืมเฮ็ดได้ทุกอย่างเด้อบอกไว้ก่อนออนไลน์น่ะ
ประมาณนั้นแหละ อืม อืม ประมาณนั้นแหละ เออ แล้วคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะสาวตา
โอ้ยคุณแม่อันดีขึ้นแล้วเพิ่นแข็งแรงขึ้นแล้วมีแต่ท่าผลซื่อๆ
เออนะคะ
เออ
ประมาณนั้นแล้วทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
แม่นแล้ว
อย่าลืมนะคะ ติดตามนะคะซุบซิบ show point dance นะคะ ของเราได้นะคะไลฟ์สดทุกวันพุธกับวันศุกร์เนาะ
วันพุธกับวันศุกร์เวลา8 โมงไว้เก่าๆย้อนหลัง
ช่อง YouTube ย้อนหลังนะคะ YouTube
โซพอยแดนเออ
โซพอยแดนนะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ สปอนเซอร์ใจดีทั้งหลายนะคะ
ขอสปอนเซอร์ในอยเด้อ
<laughs> นะคะ
เข้ามาหลายๆเข้ามาหลาย
แม่นแล้วแม่นแล้วเราก็จะทำรายการคอนเทนต์ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะใครอยากจะให้ทำทุกคนทำรายการคอนเทนต์อีหยังหรือว่าจะให้เราไปทำอะไรนะคะก็บอกได้นะคะ
ๆแม่น
ประมาณนั้นเนาะ
มั่วๆซั่วๆก็บอกมาแล้วเด้อมันม่วนนำกันบ่ต้องซีเรียส
<laughs> เออเนาะ
เรื่องโควิดบ่ต้องไปซีเรียสนะมันซีเรียสมันแฮงเจ็บหัวเนาะเฮ็ดไปโลด
เออ
เฮ็ดให้คนมีความสุขและเฮ็ดให้เรามีความสุขก็ดี
แต่พูด <laughs> แต่พูดถึงซีเรียสนะอีโควิดเนี่ย ต้องเป็นเกือบทุกคนแหละ ตื่นมาปุ๊บ กูเป็นหรือเปล่า <laughs> จิตตก
เออช่วงนั้นตกใจเจกูเป็นบ่วะกูคือโตโฮนวะกูคือไอวะ
เออ เออ จิตตกพอไอจะกูเป็นหรือเปล่าวะ โอ๊ยตัวร้อนๆลุมๆไอแห้งหรือเปล่าวะ คือแบบ
เออ
เราก็ว่าทุกคน
ตื่นน้ำลายกันแบบว่าอุ๊ย ນ້ຳລາຍກູຄືບໍ່ມີ ທີ່ຈິງຕົວເອງຫັ້ນອ້າປາກນອນ ບໍ່ໄດ້ວ່າບໍ່ໄດ້ກິນນ້ຳ ຕອນນອນ
เอ อ ก็เหมือนกับจิตตกไปเนาะมันก็เป็นเกือบทุกคนนั่นแหละเนาะเออเจก็เป็นอะไรประมาณนี้อย่างสู้ๆกันต่อไปแล้วกันนะคะ ใกล้ละใกล้ละใกล้จะหมดแล้วแล้วก็ต้องเป็น new normal นะเห็นเขาบอกคอนเซ็ปต์ new normal อ่ะวันนี้เจตากับเจริตก็จบเพียงเท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวให้เจตาเขาขับรถสวยๆไปแล้วเจริตก็นั่งสวยๆอ่ะบ๊ายบายสบายดี
ບາຍບາຍ